Roger, where is my dad?
Working in the garden.
Oh.
Day. Working in the garden.
Work in the garden. พี่น้อง มื้อนี้ยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์มาสวัสดีปีใหม่คุณตาเลื่อน เดี๋ยวยายมองสิมาเล่นเกมความทรงจำกับคุณตาเลื่อนกันเด้อว่าความจำเล่าคุณตาเลื่อนอายุ80เนี่ย คุณตาเลื่อนสิจำดีบ่ อย่างยายมองสิเล่นเกมว่า อันเนี้ยเด้อ อันนี้ยายมองสิทายตาเลื่อนว่าอีหยังสิให้คุณตาเลื่อนว่า อันนี้เป็นเสียมแต่ว่าคุณตาเลื่อนต้องเว้าเป็นอย่างอื่นบักจกจังซี่ถ้ามันคุก็เว้าเป็นน้ำหรือขันจังซี่ก็ได้ จำได้บ่ตา เอาเดี๋ยวเด้อเอาอันนั้นก่อนเดี๋ยว อันนี้อีหยังนี่ อันนี้อีหยังนี่ในขอมือมองนี่ คือโดน คือโดน อีหยังนี่ อีหยังอย่าเว้าความจริงอย่าเว้าความจริงเว้าอีหยังก็ได้ที่บ่แม่นนาฬิกา
ขอมือ
ขอมือ <laughs> ยังก็ยังเก็บอ้าวเดี๋ยว อีหยังนี่สั่นอีหยังนี่
จอบ
บักจอบโอ้ยอุ้ยนี่ถ้าเว้าจังซี่บักจอบนี่เว้าผิดจังซี่ให้1,000จังซี่เนี่ยต้องเว้าแบบนี้โอเคบ่ นี่ได้1,000แล้วเห็นบ่นี่ อ้าวอีหยังนี่อีหยังนี่
น้ำ
2,000 แล้วเราเจอ come on เนี่ยนะ what your water come on come on เออ เดี๋ยว อีหยังนี่ อีหยังนี่
ขวด
ขวด ขวดกับแม่นขวดเดี๋ยวบ่ได้เอามา1,000เออ ขวด ขวดกับน้ำมันคือกัน เดี๋ยว อีหยังนี่อีหยังนี่ อีหยังนี่
ถุงมือ
ถุงมือ <laughs> เดี๋ยว ได้ <laughs> ถุงมือได้อีกแล้ว1,000เดี๋ยวอันนี้ซื้อหยัง <laughs> เดี๋ยวนี่ซื้อหยังนี่นี่พ่อใหญ่นี่ซื้อหยังนี่พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่ซื้อหยัง
ฝรั่ง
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 ฝรั่ง เอาคืออนุโลมอนุโลมอนุโลม อัน <laughs> อนุโลมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทดสอบความทรงจำเราก่อนเด้อ
He says it in a very nice way.
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ลูกตาเลื่อนนี่ซื้อหยังกะสัน เดี๋ยวเราสิจำได้บ่ลูกเรา <laughs> ซื้อหยังนี่ ซื้อหยัง คือด้นเว้ย <laughs> จำชื่อลูกเจ้าของบ่ได้
ซื้อม่อง
<laughs> เอามา เอามา พ่อต้องบอกแนวอื่นมาแม่นซื้อหมอ โอ้ย เดี๋ยว อีหยังนี่ อีหยัง อีหยัง อีหยังนี่
กระเช้า
กระเช้า โอ้ย ได้อีกละ 1,000 เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ ก่อนสิจบคลิป เดี๋ยว เดี๋ยว สิเล่นต่อหรือบ่เล่นต่อ ถามตาเลื่อนแหน่ ตอนนี้ได้จักบาทแล้ว ได้จักพันแล้ว
3,000
ว้าว เอามา เอามา มา ได้คืนมาหมดแล้ว
เอาพอแล้ว พอแล้ว
ได้ 3,000 โอ้ย โอ้ย สวัสดีปีใหม่ แดด โอ้ย คุณพ่ออยู่สวน อ่ะ ซิทเฮีย โอ้ย พ่อใหญ่โรเจอร์นั่งบ่เป็นพี่น้อง <laughs> ทั้งพ่อตากับลูกเขยพี่น้อง ผู้ใดหล่อกว่ากัน
I'm close, I'm close.
ขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองปกปักรักษาให้ตลอดชีวิต ตลอดปีใหม่นี้เทอญ
สาธุ
มารับพรรับศีลจากพ่อแม่ ที่ผู้ล่วงตายหายเสียไปแล้วก็ดี ผู้ยังก็ดี ขอให้อยู่ดีมีแฮง ความปกปักรักษาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ศาสนาไทยที่นับถือมาตลอดกาล จงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลเทอญ
สาธุ สาธุ สวัสดีปีใหม่เด้อคุณตาเลื่อน
ขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองคุ้มครองรักษา คนที่อยู่ใกล้อยู่ไกลญาติพี่น้องทุกคน ให้อยู่สบายดี มีสุขตลอดปี สาธุ
Hands. <laughs> Me with all your
Happy New Year! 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 สวัสดีปีใหม่จ้าเพื่อนๆทุกคน สวัสดีปีใหม่ สดใสแข็งแรง ขอให้พบแต่ความดี ขอให้มีความสุข
Hurry, hurry.
<laughs> พ่อใหญ่โรเจอร์ว่าเพิ่นเจ็บเข่า เจ็บเข่าเร็วๆ เพิ่นว่า <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> Happy New Year!